ຕົກລົງວ່າຖ່າຍເອົາຊິມ ຫຼືຖ່າຍເຈົ້າເອງນີ້ຮະ? ອາ ຊິໃຫ້ຊິມ ໃຫ້ຊິມມັນດີໆ.
นั่นนะคะ
แป๊บนึงนะคะ
เรามากินแตงโมกัน
เถอะ ຊິຊິມຕັກໃຫ້ ຖືໃຫ້ກໍໄດ້ ເຈົ້າຊິໜັກ.
ໜັກ ໜັກ ໜັກ.
ຈະກິນເລີຍ ຈະເຈັບມື. ອ້າ ກິນຫຍັງກໍເກັ່ງ
ຢາກກິນນ້ຳໝາກໂມ.
ກິນເບິດ. ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່? ແຊບຢູ່ບໍ່? ແຊບເບິ່ງກ່ອນແທ້. ເບິດເປັນເທົ່າໃດອະ? ເງິນກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ ກິນກໍແຖມຟຣີເນາະ. <laughs> ຂະໜາດມັນກໍແຊບ ຫຼືບໍ່ກໍຕາມແຊບ ຂອງຟຣີແຊບໂລດ.
ข้างใน อ้าย จ๋า จ๋า ข้างในตัวนี้มันส้ม
ແຊບ.
สีเหลืองแຊบ
ນີ້ຊິວ່າສົ້ມແຊບ
ส้ม
ຂອງຟຣີແຊບ.
ส้ม
ກໍຍັງວ່າແຊບ. ເຈົ້າຂອງເຂົາມາເຫັນເຂົາຊິມາຫາກິນ ຊິວ່າແຊບແລ້ວ ມັນກິນຂອງເຂົາຊິວ່າເດ້.
ໄປລ້າງມື ກອກໄປໃສ? ກອກໄປໃສ?
ບຳລຸງໄປໃນໜ້າດ້ວຍ.
ຮະ? ບຳລຸງໄປໃນໜ້າ.
<laughs>
ฮะ? นี่นะคะ เต็มเลย เต็มเลย เดี๋ยวเรากลับก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันตอนเย็นนะคะ ด้วยข่าวนี้ ด้วยข่าวนี้ นี่นะคะ ถ้าใครอยากมา มาที่ลาวนะคะ ที่ไทยก็มี ที่ลาวก็มี แต่ที่นี่ไม่อร่อย แต่อร่อยอยู่นะคะ เป็นได้อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนู้น ขอเช็ดกล้องก่อนนะคะ โอเค โอเค ขอพาดไปก่อนนะคะ ก็จะหล่น แต่เรามี นี่ค่ะ เรามาที่แถวนี้นะคะ มีเต็นท์ นี่ค่ะ มีเต็นท์ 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 ทุกคน มีเต็นท์ด้วย เราจะเข้าไปนะคะ ลองดูมันจะมีอะไรบ้าง เข้าไป นี่นะคะ สภาพข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ของทหาร ดูสภาพแล้วมันดูจะรกๆนะคะ ตรงพื้นเนี่ย แล้วเขาจะมาอยู่ถึงพรุ่งนี้นะคะ ไปกันเลย <coughs> เหมือนกัน โดยนะคะ โดยที่ไม่ได้กินแตงโมที่บ้านนะคะ เขาให้กินฟรี คุณค่านะคะ นี่ กลับด้าน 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 หัวคนอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าใครอยากจะดู กดติดตามด้วยนะคะ นี่เรามาแตงสวนแตงโมกันค่ะ อยู่แถวนี้ค่ะ แต่แตงโมนะคะ บ๊ายบาย โอ๊ย ยังไม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยังไม่จบค่ะ ยังไม่จบ ยังไม่จบนะคะ ยังมียาวมาก นี่ค่ะ แถวนี้จะมีแต่แตงโม นี่ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นตรงนี้ไหมคะ เห็นตรงนี้ เห็นบ้านหลังนี้นะคะ บ้านเราเองค่ะ หลังตรงมีสงครามด้วยนะคะ แบบนี้ถือไม่ไหวหรอกค่ะ หนัก เอาเข้ามันจำๆเลยนะคะ เนี่ย จำๆเลย โอเคค่ะ ไม่ได้ยืดเส้นยืดสาย ยืดนิดนึงแล้วก่อน ไม่เอาค่ะ มานี่เลย เสียงเด็กร้อง ทุกคนไม่ต้องมาสนใจนะคะ สนใจที่นี่ดีกว่า เราไม่ต้องจำเป็นต้องงอนะคะ ถ้าเรางอจะเป็นแบบนี้ แล้วก็หนักนะคะ ให้ตรง เมื่อกี้พี่เราอะค่ะ ไม่อยากจะพูดทำแบบนี้เนี่ย เนี่ย หนัก หนักค่ะ หนัก นี่ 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 ต้องทำแบบนี้ อุ๊ย โอ้ my god นี่มีแตงโมตัวนี้ เอ้า ขอโทษค่ะ แป๊บนึงนะคะ นี่ไงที่ มะโมตัวเล็ก แตงโมนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ มีคนโทรมาค่ะ
<coughs>
พูดไปหั่นเด้ ไปทางหน้า
ก็ยังดี
แฮม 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 บ๊ายบาย ไป ฉันจะถ่ายต่อ
ถ่ายโลดจ้ะ
สบายใจ
ถ่ายโลด
ถ่ายต่อ ไม่รอแล้วนะ ถ่ายต่อ ไม่รอแล้วนะ นี่แตงโมลูกเล็ก ตอนที่เราจะถือมาเนี่ย เราเห็นแล้วค่ะ โอ้ โอ้ โอ้ย มดกัด มดกัด ไม่ใช่มดนะคะ ยุง ยุงกินเลือดนะคะ นี่ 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 แตงโม นี่แตงโม แตงโมลูกเล็ก ลืมเอากลับนะคะ โอ๊ย โอ๊ย หนัก เดี๋ยวก็มาเอาพรุ่งนี้แล้วกัน ไปกันเถอะ นี่ปุ๋ยหมดนะคะ ปุ๋ย ปุ๋ย ข้างล่าง ทุกคนมองไม่เห็น ปุ๋ยและดิน ดินและปุ๋ยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเถอะ มันก็หมดแล้วค่ะ เนี่ย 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 เดี๋ยวเข้าไปแถวนี้ค่ะ